ครับสวัสดีครับอ่ะก็ มาจากกินก๋วยเตี๋ยวมาจากกินข้าว ก็แวะมาดูเหลาครับ เหลา ช่างเหลา โอ้ขมักเขม้น ช่างเหลา
ครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวอันนี้ใส่โอ้ย <laughs> อันนี้อันนี้ใส่หมดแล้วใช่ไหมนี่ อันนี้ใส่หมดแล้วป่ะ
ไหน
เนี่ย
ไหนของเดิมอ่ะ
ของเดิมป่ะ
เปลี่ยนสีไม่ได้เปลี่ยนสีลูกสูบ
เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนสีในนั่นเฉยๆอันนี้มันสวมไอ้ตลอดเลยป่ะ
ปากกระโปรง
ต้องไปซื้อซีนอีกแล้วเนี่ย
คือซีนนะ
นี่แหละอีกข้างหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวเราแกะออกมาดูก่อนมันเหมือนกันไหม อะไร มาแม็กอะไร นี่นะ
นี่
มันใหญ่เกินหนาไป
ไหนอ่ะ โอ้มันอยู่ข้างในเหรอ มันอยู่ข้างใน ต้องทำที่งัดดีๆ เป็นช่างแล้ว เหลาเป็นช่างเปลี่ยนซีลเองแล้ว เป็นทุกอย่าง แต่มันจะงัดยากหน่อยหนึ่ง โอ้ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความเหนื่อยอยู่ที่นั่น โอ้ คือคือคือ ได้ไหมเรา ขมัดเขม้นเลย ได้ไม่ได้เงียบกิ๊บ ได้ไหม ยะโอ้แน่นอนเว้ย
อาจจะได้เนาะ
ใช่ธรรมดาเละหมดเลยเนาะ
ฮะ
<laughs> เละไหม
มา
ไม่เละบ่
มา
เอา
เฮ้ยเขามีสูตรถอดเขาเนาะ
ใช่ไหม
อ่านี่ ทีมกันคุณ
<laughs> เออ
ไอ้ตัวไหน
อ๋อใส่ใส่ แนวของใหม่อ่ะ
ยังไม่ได้ไปซื้อ พี่ชายต้องไปอีก
ต้องไปอีกรอบนึง
<laughs> อันนี้ก็เวนเอออันนี้ไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะว่าเขาใส่คืน
โอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ต้องเอาไปเลย เออ
เอาไปทั้งชุดนี่นะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวล้างให้
มันจะ มันจะมาเป็นชุดของมัน
จ้า
ไปเป็นคนใช้อีกรอบหนึ่ง
ได้วิ่งไป
เอาแล้วแล้วไอ้ที่ก็ซื้อมาซื้อแต่ซีนอะไรอ่ะ
ที่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่ได้ซื้อ
โอ
แกถอดไป้ข้างเดียว เพราะว่าข้างนี้มันไม่มีรถถอดกันเนาะ อันนี้มันก็เกะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ครับเกะ ก็
และ
ใส่เขานั่นแหละ
แล้วก็เอาแฟบล้างคอย
ก็ถ้าเปลี่ยนข้างเดียวไอ้ที่ข้างนี้ก็รั่ว เอา ไอ้เพื่อนไปแล้ว
แฟบล้างคอยวะ เอาไม่ใช่มันเหมือนกันหรอ
น่าจะรุ่นเดียวกันเนาะ
เหมือนไหม
มันตัวเดียวกันเอง
โน
กระบอกก็กระบอกตัวเดียว
แล้วแล้วเขาซื้อมาแค่แค่แค่สาม
ข้างเดียว แกกลัวมันไม่ถูกหรือเปล่าแกเลย ไปเปลี่ยนข้าง
เดี๋ยวต้องไปซื้อซีนนี้อีกรอบหนึ่ง อยู่ที่ร้านประเสริฐ
เอามี
แล้วก็ใส่ใส่ฝั่งนี้เลย ใส่ได้ไหม จำได้ไหมว่าใส่แบบไหนเนี่ยใส่ถูกไหมนี่ ฮะ ใส่ถูกไหม
แกประกอบมาแล้วก็เหลือประกอบตัวบนตัวเดียว
ไอ้นี่นะ
ก็ไอก็ไอซีลกันน้ำมันซีลอะไรใส่เสร็จหมดแล้ว
ฮะ
เหลือแต่ใส่ซีลกันฝุ่นเอง
อ๋อ อ่าเป็นช่างแล้วเช็ดคอย จะต้องประกายคนชัยอีกรอบ ลมเป็นเต็มแล้วใช่ไหม
ครับ ลงเต็มแล้วสะพานลุง
ลมเต็มแล้วทลักษณะดับอย่างนี้น่ะ
เฮ้ยสะพานมันหลุด
อ๋อสะพานหลุดบ่ เร่งแรงเกิน
มาเดียวแดงงัดเอาไปเติมนี่
โอ้
วิ่งผิดร่อง
<laughs> มาไม่ต้องไปดูเขา มาดูของเรานี่ ไอ้ไอ้นี่มันไอ้นี่มันยัดไปทะลุเลยบ่ ทะลุเลยไหม ทะลุเลยอ๋อมันวิ่งแบบ แบบนี้เลย
ก็ได้มันเป็นลูกสูบเดียวพี่
ลูกสูบเดียวลูกสูบตรงกลาง
ครับดันไปซ้ายขวา
<laughs> ถ้าลองใส่ผิดข้างเนาะมันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าลองใส่สายผิดข้างเนาะเลี้ยวซ้ายไปขวาเลี้ยวขวามาซ้ายนะ
คนขับตกทางตาย
<laughs> เออ
ฮะ หลังก็คือชิงลูกบาเลยมาตอนเลย
อะไรเห็นคลั่งเหรอ
เออ ตอนนั้น
นี่เจ้าฟอร์ดครับเปลี่ยน ไอ้ซีล เรียกว่าซีล ที่มันรั่วซึมครับ เปลี่ยนก็ไม่ใช่ใครครับก็เหลาครับ ช่างเหลาเหลาน้อย เออ เหลาน้อยเป็นทุกอย่าง ของทีมงานโทรหนึ่ง โอ้ ทำไม ไอ้ลมมันไม่ค่อยออก ลมทางนี้มันไม่ค่อยออกอ่ะ ยังลมยังไม่หมดหรอกลมเลยเยอะแยะ นั่นแหละ ไปนี่ ไปที่ซิน ได้แล้ว